สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนเนาะค่ะ อาการนอนไม่หลับมาอีกแล้ววันนี้ ถ้านอนบ่หลับเฮ็ดจั่งใดวะติพี่น้อง ถ้านอนบ่หลับเราก็ตื่น <laughs> ตื่นขึ้นมาแล้วก็มานั่งสักครู่ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลากะประมาณเที่ยงคืน เนี่ยค่ะ คืออาการบางครั้งมันก็มี คือสะดุ้งตื่นตอนดึก แต่ว่าบ่ได้ฝันร้ายบ่ได้หยังเลยค่ะ มันเป็นเอง แล้วทำให้เราตาสว่าง มื้อนี้วันหวยออก แม่นบ่ เขาเจ้าให้เอิ้นแบบใด ลอตเตอรี่ออกบ่คะ เดี๋ยวสิเว้าเรื่องไอ้อันนี้ พี่น้องได้เลขตัวใดแน่ เอ้ย ได้ตัวใดค่ะ ซื้อตัวใด ซื้อลอตเตอรี่ตัวใดกันบ้างเนาะ สาวสารคามมาใบ้นิดนึงค่ะ จักสิถืกบ่ถืก ถ้าบ่ถืกพวกเจ้าก็ซื้อตัวอื่นเด้อ ซื้อตัวมันถืก มื้อนี้ข้อยก้าวนะพี่น้อง ข้อยก้าวเดินอย่างช้าๆ ค่ะ แต่ก้าวเดินอย่างช้าๆ น้ำมันก็ยังหก เอ้ย โอ้ย น้ำคือหกเนาะมื้อนี้ น้ำมันหกเปื้อนเลย ที่นี่ เราหยุดไม่ได้ค่ะ เราต้องก้าวเดินต่อไปเนาะพี่น้อง เอา พอสิรู้กันบ่คะ <laughs> คลิปสั้นๆ ถ้าบ่ออกตัวนี้ มันก็ออกตัวอื่น เว้าซะง่ายๆ ซะ สวัสดีตอนดึกๆ ของบ้านเฮาก็สิเช้าแล้วเนาะ ทุกคนก็สิไปทำมาหากิน หาอยู่หากินไป บ่ายๆ ก็สิพากันนอนฟังแม่นบ่คะ นอนฟังวิทยุบ่คะ ตอนนี้ก็มีโทรศัพท์ให้ฟังกันได้แล้ว ไลฟ์สดพู้นแหล้ว สมัยก่อนทรานซิสเตอร์เนาะค่ะ วิทยุไปไฮ่ไปนาถือไปนำ ไปฟังอยู่ไฮ่อยู่นา เลขออก โอ้ย ลอตเตอรี่ออกยามใดเขาเจ้าก็มาโฮมกันค่ะ อยู่นาไผมีวิทยุชัดแจ๋วก็มาโฮมกันฟังค่ะ จักซื้อบ่ซื้อหั้นม่วนไปโลดค่ะ ผู้ใดเลขออกตัวใดก็เฮกันไป มันบ่แม่นว่าถืกเด้อค่ะ คือบ่ซื้อเด้ หั้นเฮซื่อๆ <laughs> โอ้ยค่ะ เว้านัวหัวม่วนเอาค่ะ ขอให้พี่น้องถืกเลข ถืกเป็นพุ้นละ หกหลัก เจ็ดหลักพุ้นละค่ะ หลายๆ ล้านรวยๆ ไปเลยเนาะ พี่น้องที่อยู่ในยูทูบเนาะค่ะ ฉันก้าวค่ะ น้ำมันหกเนาะ แล้วฉันก็ก้าวเดินต่อไปค่ะพี่น้อง เอา ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อก็รับไว้พิจารณา ถ้ามันบ่ออกตัวนี้มันก็ออกตัวอื่นเท่านั้นละ ง่ายๆ <laughs> มื้อนี้ก็มาเว้านัวหัวม่วนคลิปสั้นๆ ค่ะพี่น้อง วันเลขออก พวกเจ้าได้ตัวใด ตัวใดก็ขอให้ถูกกันเนาะ สวัสดีเด้อค่ะ เดี๋ยวสาวสารคามจะขออนุญาตไปพักผ่อนต่อก่อน นอนไม่หลับก็อย่างนี้แหละค่ะ ขึ้นมาเบิ่งยูทูบพี่น้องเด้บัดนี้ ตื่นขึ้นมามาเบิ่งยูทงยูทูบพี่น้องค่ะ แล้วก็สิไปนอนต่อ แต่ว่าสาวสารคามถึงจะเป็นอย่างนี้ แต่ไม่มีปัญหาในเรื่องการทำงานค่ะ ตื่นเช้ามาก็ไปทำงานปกติ ทำงานประจำเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจสาวสารคาม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ